TAR Sport ภูมิใจนำเสนอวันพั้นแมนฉบับ fan-made ไซตามะปะทะพระเจ้า อี พี หนึ่งไพ่ตายของพระเจ้าอัญเชิญคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในพหุจักรวาลบาสกำลังจะตาย และความเดือดในฉบับ fan-made นี้ก็จะมาในรูปแบบของอานิเมะที่ทำดีทำถึงเหลือเกินครับ ผมชื่นชอบมาก และในคลิปนี้พวกเราจะมาพูดคุยและรีวิวเกี่ยวกับอานิเมะวันพั้นแมนของฉบับ fan-made นี้ ว่ามันดีขนาดนั้นได้อย่างไร ก่อนที่จะไปรับชมคลิปและพูดคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เรียกเสียงฮือฮาสำหรับแฟนคลับวันพั้นแมน โดยเฉพาะฉบับ fan-made ครับที่ทำออกมาเป็นอนิเมะซึ่งแต่ละอนิเมะที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีครับ คราวนี้มาถึงคราวของ Mastar Mastar เนี่ยเป็นช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับวันพั้นแมนนะครับ เป็นแฟนคลับของวันพั้นแมนตัวยงเลย มีแฟนคลับถึงสามล้านเจ็ดแสน subscribe ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีตัวผมนี่แหละครับที่เป็นหนึ่ง subscribe ที่ติดตามผลงานของพี่เขาเนี่ยและในช่วงเวลาไม่นานที่ผ่านมาช่องนี้ก็ทำอนิเมะเกี่ยวกับวันพั้นแมนขึ้นมาหนึ่งตอนครับหรืออาจจะเป็นเรื่องราวยาวๆเลยเกี่ยวกับไซตามะปะทะพระเจ้า ซึ่งทำออกมาแล้วค่อนข้างดีครับผลงานดีเยี่ยมเลย แล้วก็เป็นที่ว้าวสำหรับแฟนคลับวันพั้นแมนทั่วโลกเลย ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวเท่านั้นนะเป็นการนำภาพมาแล้วก็เล่าถึงเรื่องราวเนื้อหาที่อยู่ในคลิปนั้นครับส่วนเพื่อนๆอยากไปดูคลิปตัวเต็มเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของช่องนี้หรือคลิปนี้เอาไว้ใต้ลิงก์ของผมนี่เองเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูฉบับตัวเต็มครับเดือดจริงๆเดี๋ยวมาดูเนื้อหาแบบคร่าวๆกันครับว่าเขามีการเขียนเนื้อหาออกมาดีขนาดไหนส่วนสำหรับตัวผมที่เห็นเนื้อหาแล้วรู้สึกว้าวมากๆเลยครับนึกว่าอาจารย์วันมาเขียนเองนี่แหละครับเขาเรียกว่าแฟนคลับตัวยงก่อนที่ผมจะอวยไปมากกว่านี้ไปเริ่มการรีวิวกันเลยครับ ภาพได้แต่มาที่ดวงดาวแห่งหนึ่งที่พวกเราไม่เคยรู้จักดวงดาวแห่งนี้มาก่อนและหลังจากนั้นก็มีวาร์ปเกิดขึ้นและคนที่ออกมาจากวาร์ปนั้นก็มีพี่ไซตามะคิงเจนอสและโบลอสและคนที่พาพวกเขามานั่นก็คือบาสฮีโร่คลาส เอส ลำดับที่หนึ่งบาสได้พูดกับทุกคนว่าถ้าหากต่อสู้กับพระเจ้าที่นี่ก็จะเกิดผลกระทบและความเสียหายค่อนข้างน้อยเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่พวกนายพร้อมหรือยังที่จะทุ่มเทสุดกำลังเพื่อจะปะทะกับพระเจ้าส่วนทางด้านโบลอสที่ตอนนี้รู้สึกจะตื่นเต้นเอามากๆครับกับการที่จะได้ปะทะกับพระเจ้าก็พูดขึ้นมาว่านายพูดพร่ำเพ้ออะไรของนายเหมือนพร้อมที่จะต่อสู้แล้วครับส่วนทางด้านคิงก็บอกกับทุกคนว่าขอหยิบยืมพลังของทุกคนด้วยนะพูดแบบนิ่งๆครับแต่ในใจคงกลัวน่าดูเอาตูมาทำไมส่วนพี่ไซตามะของพวกเราครับก็ยังทำหน้าเออเออแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอ้อฉันขอกินชาก่อนได้ไหมและไม่นานหลังจากนั้นครับเจนอสก็วาบมาพร้อมชาเลยนี่ครับอาจารย์ชาของอาจารย์ส่วนเจนอสไม่ว่าจะต่อสู้กับใครครับในช่วงเวลาที่จะต่อสู้กับพระเจ้าก็ยังทำหน้าที่ลูกศิษย์ดีเด่นเหมือนเดิมบาสยังย้ำบอกกับทุกคนอีกว่าดวงดาวแห่งนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึงสิบเท่าและพวกเราสามารถใช้พลังได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องยั้งอะไรเลยส่วนทางด้านไซตามะก็ถามย้ำไปอีกรอบครับว่าที่นี่ไม่มีใครอยู่จริงๆใช่ไหม แต่บาสก็ไม่ได้ตอบไซตามะนะครับแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุยเลย คือพระเอกตัวนี้เป็นตัวประกอบของจริงของแท้บาสบอกกับทุกคนต่ออีกว่าพระเจ้าถูกกักขังไว้ที่ดวงจันทร์และพระเจ้าจะถูกอัญเชิญมาด้วยลูกบาศก์ที่บาสมีอยู่และหลังจากนั้นพวกเราจะสะสางและจัดการกับพระเจ้าให้มันจบๆไปซะมันหมายความว่าณช่วงเวลานี้ครับพวกของบาสนั้นพร้อมแล้วหรือตัวของบาสนั้นมั่นใจแล้วว่าจะสามารถล้มพระเจ้าได้การกักขังพระเจ้ามาอย่างยาวนานนั้นมันกำลังจะสิ้นสุดลงจากการอัญเชิญของบาสนั่นเองเจนอสเนี่ยก็พูดขึ้นมาครับว่าการที่พระเจ้ามาก็จะให้อาจารย์ไซตามะนั้นไปตบมันส่วนพวกเราก็เฝ้าคอยระวังหรือคอยสนับสนุนอยู่ห่างๆนี่สายอวยอาจารย์ครับแต่บาสก็เห็นด้วยครับแล้วก็บอกกับเจนอสว่าดีมากและหลังจากนั้นก็เกิดการอัญเชิญขึ้นมาบาสได้ถือลูกบาศก์สสารมืดครับซึ่งมันมีหลายลูกด้วยกันและหลังจากนั้นก็จะเป็นฉากอนิเมะสุดอลังแบบยาวๆเลยครับการอัญเชิญพระเจ้าออกมาเพื่อจะจัดการแต่พระเจ้านั้นโอ้โหดูทรงพลังเหลือเกินเพื่อนๆหลังจากดูคลิปนี้ไปดูคลิปตัวเต็มเลยครับแม่ขนลุกเลยนะในระหว่างที่อัญเชิญเนี่ยตัวของบาสเองก็บอกกับทุกคนให้ระวังพระเจ้าเมื่อเขาโผล่มาแล้วเขาอาจจะสร้างร่างอวตารของทุกคนหรือบางคนเพื่อจะหลอกล่อให้สัมผัสตัวของพระเจ้าครับถ้าถูกสัมผัสตัวไปแล้วก็จะถูกครอบงำจากพระเจ้านั่นเองครับเนื้อหานี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาหลักอยู่แล้วนะครับซึ่งการทำ fan-made นี้ก็ไม่ได้อ้างอิงมาจากไหนเลยก็อ้างอิงเนื้อหามาจากต้นฉบับซะส่วนใหญ่ครับถือว่าเป็น fan-made ที่ดีมากๆนะเนียนเลยในจังหวะที่ตัวของพระเจ้ากำลังจะโผล่มาคิงก็บอกว่าดูเหมือนว่าฉันจะปกป้องทุกคนเอาไว้ไม่ได้นะพวกนายระวังตัวกันเองส่วนทางด้านบาสก็พูดขึ้นมาว่าพวกเราควรจะโจมตีมันก่อนก่อนที่ร่างกายของมันจะสมบูรณ์แบบส่วนทางด้านไซตามะก็พูดคุยกับบาสว่าเฮ้ตาแกก่อนที่ฉันจะไปอัดเจ้านั่นนายช่วยดูแลเขาหน่อยได้ไหมเจนอสส่วนทางด้านบาสได้ยินก็ตอบตกลงครับว่าได้เลยส่วนทางด้านไซตามะก็เกิดความมั่นใจแบบสุดๆเลยครับนานๆทีจะได้เจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งและไซตามะก็บอกว่าแกคือ last boss ใช่ไหมส่วนทางด้านเจนอสครับก็ยังมั่นใจในตัวของอาจารย์ได้พูดออกมาว่าถึงแม้ว่าศัตรูจะมีขนาดใหญ่เพียงใดพลังของมันก็คงไม่ขนามืออาจารย์ไซตามะหรอกหลังจากที่ทุกคนพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจครับเกี่ยวกับการอัญเชิญบาสได้อัญเชิญมาแล้วเมื่อพระเจ้าถูกอัญเชิญขึ้นมาถูกปลดปล่อยจากพันธนาการที่ถูกขังไว้ในดวงจันทร์ตัวของพระเจ้าเองก็รู้สึกว่าขำอะครับที่อยู่ดีๆมีคนปลดปล่อยออกมาจากพันธนาการแล้วก็บอกกับผู้ที่ปลดปล่อยพระเจ้าออกมาว่าเป็นไอ้พวกโง่ที่ปลดปล่อยพระเจ้าออกมาจากพันธนาการไม่มีใครที่จะสามารถหยุดยั้งข้าได้ข้าคือนิรันดร์มีเพียงแค่หมัดอันน่ารังเกียจที่ต่อต้านพระเจ้าเท่านั้นที่จะหยุดยั้งข้าได้ส่วนทางด้านคิงก็สงสัยครับหมัดที่ต่อต้านพระเจ้าคืออะไรและพระเจ้าพูดถึงใครกันแน่หมัดที่น่ารังเกียจที่ต่อต้านพระเจ้าในช่วงเวลาที่อัญเชิญและตัวของพระเจ้ากำลังจะโผล่มาเนี่ยตัวของเจนอสก็มั่นใจครับว่าอาจารย์ไซตามะนั้นสามารถจัดการกับพระเจ้าได้แน่เพราะตัวของอาจารย์ไซตามะ มีเพียงหนึ่งเดียวในพหุจักรวาลไม่มีไทม์ไลน์อื่นเลย และเขาถูกแยกเป็นเอกภาพ ส่วนทางด้านพระเจ้าก็บอกว่าข้าคือพระเจ้าของพหุจักรวาลหลายๆจักรวาล ไม่มีทางที่จะมีสิ่งมีชีวิตใดจัดการหรือทำลายข้าได้ข้าคือผู้สร้างสรรพสิ่ง และหลังจากนั้นก็เป็นฉากการต่อสู้แบบยาวๆครับไซตามะเข้าไปอัดกับพระเจ้าด้วยหมัดซีเรียสและตัวของพระเจ้าเองก็รู้ครับว่าพลังของไซตามะนั้นมันแข็งแกร่งมากมนุษย์ผู้นี้เป็นใครกันแน่ พระเจ้าก็เริ่มอัพพลังของตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับถ้าจะพูดกันตามตรงแล้วตอนนี้พลังของไซตามะกับพระเจ้าเนี่ยค่อนข้างสูสีกันมาก ในจังหวะที่ไซตามะกับพระเจ้ากำลังต่อสู้กันอยู่อยู่ดีๆครับ ตัวของคิงก็มีใครบางคนเดินเข้ามาหากลับกลายเป็นว่าคนที่เดินเข้ามาหาเนี่ยคือตัวของไซตามะ แล้วก็พูดคุยกับคิงว่าที่นี่มันน่าเบื่อนะ เราสองคนไปเล่นเกมกันดีกว่า และไซตามะก็พยายามจะจับมือคิงครับ ส่วนทางด้านคิงก็บอกว่านายนี่ไม่เหมือนไซตามะเลย นายมันเหมือนปีศาจมากกว่า ถ้าจะพูดกันตามตรงร่างนี้ก็คงไม่ใช่ไซตามะหรอกครับ คงจะเป็นร่างที่พระเจ้าสร้างขึ้น เพราะว่าพระเจ้าได้สัมผัสของตัวไซตามะไปแล้วครับ การที่จะสร้างร่างกายของไซตามะขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลย และคนที่ถูกหลอกล่อนั่นก็คือตัวคิง ภาพได้ตัดมาที่การต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงเวลานี้ตัวของพระเจ้าเนี่ยอัปเดตความสามารถของตัวเองด้วยการเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้มีร่างกายอันแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล และร่างนี้ก็คือร่างอมตะการต่อสู้ของไซตามะกับพระเจ้าเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ในคราวนี้ดูเหมือนว่าไซตามะจะถูกเล่นงาน พระเจ้าต่อยไซตามะไปยังมิติอื่นนะฮะ และตัวของไซตามะก็ถูกดูดไปยังมิติอื่น ในตอนนี้ตัวของไซตามะเองแทบจะขยับตัวไม่ได้ครับ เขาอยู่ในมิติใดก็ยังไม่รู้ตัวของไซตามะ เขาคิดในใจว่าตัวเองตายหรือยังนะ ส่วนอีกทางด้านหนึ่งครับ เมื่อไม่มีไซตามะ เพราะไซตามะนั้นถูกพระเจ้าเล่นงานแล้วก็ถูกส่งไปอีกมิติหนึ่งเนี่ย มันก็เลยมีความจำเป็นครับสำหรับคนที่หลงเหลืออยู่จะต้องต่อสู้ต่อกรไปก่อนจนกว่าไซตามะจะกลับคืนมา เจนอส บาส แล้วก็โบลอสก็เลยเข้าไปทำการโจมตีใส่พระเจ้าครับ แต่ดูเหมือนว่ามันไม่เป็นผลเลย ความแข็งแกร่งของพระเจ้านั้นมีมากเกินไป บาสเนี่ยพยายามอ้อนวอนให้คิงนั้นมาช่วยเหลือ แต่คิงนั้นก็ยังไม่ออกโรงครับ ดูการต่อสู้ของคนอื่นไปก่อน คิงเขาจะต้องเป็นคนปิดจ็อบเท่านั้น ก็เลยดูเจนอส บาส แล้วก็โบลอสต่อสู้ไปก่อนครับ แต่การต่อสู้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สมน้ำสมเนื้อครับ ตัวของพระเจ้านั้นแข็งแกร่งเกินไป ไม่ว่าบาส โบลอส หรือเจนอสเข้าไปโจมตีด้วยวิธีการใดก็ไม่ระแคะระคายครับ ในช่วงเวลาช่วงท้ายของคลิปหรือของตอนมันคือไคลแม็กซ์เลย พระเจ้าเรียกสิ่งมีชีวิตจากพหุจักรวาล ร่างที่เป็นร่างเดียวกับเหล่าฮีโร่ที่เข้าไปต่อต้านพระเจ้านั่นเองครับ แต่ว่าเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทั้งหมดของพหุจักรวาลครับ เรียกมาเพื่อจะต่อสู้กับร่างที่อยู่ในโลกนี้ครับ ร่างแรกที่ถูกเรียกมานั่นก็คือโบลอส โบลอสเนี่ยตกใจเลย ร่างต่อมาก็คือเจนอสซึ่งเป็นร่างมนุษย์ เจนอสก็ตกใจเช่นเดียวกันครับ ร่างมนุษย์เหรอที่แข็งแกร่งที่สุดในพหุจักรวาล ส่วนทางด้านบาสก็ถูกเรียกออกมาเช่นเดียวกันครับ ร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในพหุจักรวาล เป็นร่างบาสที่มีอายุและก็น่าจะมีประสบการณ์ครับ ดูทรงจะแข็งแกร่งเอามากๆ และไคลแม็กซ์อยู่ที่ตรงนี้ครับ บาสรู้สึกตกใจกับพลังอันมหาศาลจากอีกร่างหนึ่ง นั่นก็คือร่างของคิงพหุจักรวาลทรงพลังเหนือจินตนาการที่บาสจะควบคุมได้ บาสไม่สามารถต่อกรได้ บาสก็เลยเรียกให้คิงเข้ามาร่วมการต่อสู้ได้แล้ว เพราะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ต่อหน้าบาสนั้นมันทรงพลังเหลือเกิน และไม่นานหลังจากนั้นบาสก็เงยหน้าขึ้นคิงมาปรากฏกายอยู่ต่อหน้าบาสด้วยความรวดเร็วแม้แต่ตัวบาสเองก็ยังสัมผัสไม่ทัน คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร จบตอนแฟนเมคอนิเมะ อี พี หนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่ทำออกมาดีเลยครับสำหรับ fan-made ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาแล้วก็ภาพแล้วก็ความดุเดือดแล้วก็ความเข้มข้นของเรื่องครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูฉบับตัวเต็มกัน หวังว่าทุกคนจะได้รับอรรถรสแบบเต็มรูปแบบหลังจากที่มาพูดคุยกับผมแล้ว ถ้าหากไปดูคลิปนั้นแล้วกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรว้าวหรือเปล่ากับการทำอนิเมะของแฟนคลับครั้งนี้ รอ อี พี สอง กันนะเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ครับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนแล้วมากๆ และวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ฟังจนจบนะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย